สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ มื้อนี้ออกมานาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิหาโอกาสมาสับหน่อไม้มาต้มกินเนาะพี่น้อง เห็นว่ามันหลายๆ ก็สิเลยสิลองสับมาต้มกินพี่น้อง ก็ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มาก็แดกก็มาเนาะพี่น้อง โอ้ ถืกปลาย <coughs> หน่อใหญ่เนอะ ปลายก็เอา ได้แต่ปลายมัน อึบ นี่ ได้หน่อหนึ่งพี่น้อง อู้ หน่อส่ำแขนไว้นี่ ได้ละ นี่มาส่วนหากันอีกว่ามีหยังอยู่บ่ หม่องใดเปียกๆ คันแม่นโดดนี่ หม่องนี้คือเปียกๆ วะ เห็นบ่นี่ หน่อยๆ เอาบ่ ได้หน่อหนึ่ง นี่ ยังนี่มันมักมีหน่อนางดิน แม่นบ่จักนี่ หม่องใดดินแตกๆ หรือว่าดินเปียกๆ คันมักมีพี่น้อง ຊ່ວງມັນກະຊຸ່ມແຮງ ມັນບໍ່ຢາກອອກມາໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕ້ອງໄປຂຸດຄົ້ນຫາໜໍ່ນາງດິນຄັກໆ ມັນຈຶ່ງຊິເຫັນ. ແນວນີ້ບໍ່ເห็ນແລ້ວ. ໂອ້ ໜໍ່ນະ ໜໍ່ໃຫຍ່ເນາະ. ເຮັດເຮົາຊິລົງໄປເອົາໄດ້. ຢຽບນ້ຳ. ກໍໃຫຍ່ນີ້ຊິມີ. ບໍ່ມີເວີຍ. ມັນຍັງແຫ້ງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືໄປປຽກອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ຄືຊິຄັກຢູ່. ເບິ່ງຂີ້ດິນມັນຍັງປຽກຢູ່ເທິງໆຢູ່ເທິງ. ແມ່ນບໍ່ນີ້? ບໍ່ແມ່ນ. ບໍ່ມີ. ແຖວດິນຊອກດິນຊາຍ ແທນທີ່ວ່າຊິມີ ບໍ່ມີ. ມັນແບບແຫ້ງຄັກ. ຈີດີ. ມິດຈີດີ. ໂອ້ ເຂົາມາຂຸດໝຸ່ນເບິດລະ.
ໂອ້ ຫອມໃບເຂົ້ານີ້ ບໍ່ໄດ້ເຫັນແຕ່ຕີນງົວ ນີ້ຮອຍຕີນງົວນີ້ ສົງໄສມື້ຄືນນີ້ແຫຼະນີ້ ມາຜ່ານີ້ ຮອຍໃໝ່ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັນເຂົ້າແລ້ວກໍຄັກແລ້ວນີ້. ຫຍ້າບໍ່ມີເດ້ພີ່ນ້ອງ ຫຍ້າບໍ່ມີພໍດີ. ແນມລົງໄປແປນເຕີດ ບໍ່ມີຮອດຫຍ້າ ແບບມີແຕ່ເຂົ້າລ້ວນໆໂລດ. ວ່າຊິບານໂພຍກະຖ້ານະ ມັນກໍ ນະ ມັນຍັງບໍ່ມີຢູ່. ມາເບິ່ງກ່ອນນີ້. ນະ ນະ ເຈີແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສາມໜໍ່ ໂອ້ ສີ່ໜໍ່ ໂອ້ ໂອ້ ຂາວຈັ້ວຢູ່. ເບິ່ງ ຊິສັບແມ່ນຢູ່ບໍ່? ບໍ່ ອ່ອນໂພດໂຕນີ້ ອ່ອນກໍອ່ອນຊະ. ຂາດໄດ້. ອຶບ ໂອ້ ບໍ່ຂາດຊ້ຳ. ແນ່ ບໍ່ຂາດບໍ່? ໂອ້ ພໍດີແຊບສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ຂາວໆນີ້ ໜໍ່ໜຶ່ງ ໜໍ່ໃຫຍ່ບາດນີ້. ອຶບ ອຶບ สับมือเดียวบ่อยากปานใด <laughs> เด้งบ่ถืกหม่องเก่ามัน นี่ นี่ อีกบาดเดียวนี่ ขาดโลดนี่ นี่ขาดละ ฮຽບຮ້ອຍລີ โอ้ หน่อขาวๆ ต้มกินกับแจ่วกะปิ แจ่วน้ำพริกนะพี่น้อง แจ่วกะปินะ โอ้ หวานเลยนี่ อีกสองหน่อนี่ นาบ่าวเอได้หน่อไม้ กอไผ่มันได้ บาดเดียวตัวนี้ นี่ ยังอีกหน่อหนึ่งตัวนี้ สิเอาจะได๋ แม่นบ่จักนี่ พ้อหน่อนางดินพี่น้องเอ้ย เบิ่งสิมันซ้อนกันบ่ หน่อนางดินของแท้ตัวนี้ ขาวจั๊วะอยู่ มีซ้อนอีกบ่อยู่ลุ่มนี่ เบิดละ นี่ เอามาเจอ นี่ก็นางดินคือกันพี่น้องเอ้ย โอ้ย เข้าเบิดได้อีกนะกับแกะนี่กะ จักหน่อ หน่อหนึ่ง โอ้ คักๆ ให้สับพี่น้องเบิ่ง โอ้ แก่โพด ถืออ่อนนะ นี่ หน่อนางดินพี่น้อง ขาวๆ โลด เปียกๆ คือเทิง มาพ้อของแท้พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ ปาโธ่ หน่อใหญ่เนาะ เดี๋ยว ปา ขาวจั๊วะอยู่ โอ้ หน่อหนึ่ง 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 ไปสับพี่น้องเบิ่ง เรียบร้อย นี่ ขาวๆ พี่น้อง ไปต้มกิน โอ้ ถือว่าสดหวานดีๆ เลยนี่ ถุงที่หม่องใส่ละ มาสวดเบิ่งแบบนี้ซื่อๆ ว่าไปเห็นซ้ำ คือสิเบิดแล้วแหละ ออก ออก นี่ หน่อนางดินพี่น้อง ปาดโธ่ สับจะได้เด็ดบัดนี้ ตามที่บ่าวเอขุดได้ก็มีแต่หน่อนางดินพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ เออ บ่ซื่อ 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 นี่ อันนี้พอดีกินได้ครับนี่ พอดีบาน สุหาแนวนั้นก็มี ฝาแฝดพี่น้อง สามหน่อซ้อนเด้อเดี๋ยวนี้ นี่เอาออกมาก่อนเด้อ หนึ่ง สอง แล้วก็ยังอีกพี่น้องเอ้ย อันหนึ่ง นี่เด้ ป้า สามหน่อซ้อน สี่จะบ่จักเนาะ ผู้ ນີ້ ສາມໜໍ່ ເບິ່ງອີກກ່ອນ ມີອີກບໍ່ຈັກ. ເບິດລະ. ສາມໜໍ່ພີ່ນ້ອງ ຂາວໆ ພໍດີແຊບສ່ຳນີ້ ບໍ່ໃຫຍ່ບໍ່ນ້ອຍ ຊິເຕັມຖົງລະ. ໄປເລາະກັນຕໍ່. ໂອ້ຍ ໄດ້ພຸ້ນ ມີສອງໜໍ່ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ຂ້າງໆກັນນີ້. ນີ້ສວດອອກອີກ ເທື່ອວ່າມີອີກ. ນີ້ ສາມພຸ້ນ. ໂອ້ ໜໍ່ທີສີ່ບໍ່? ບໍ່ມີ ນີ້ສອງໜໍ່ ສາມໜໍ່ນີ້. ມັນບໍ່ຖືກຈັງຫວະມັນເລີຍ. ເອົາໜ້ອຍໜຶ່ງ ເອົາຊະ. ໂອ້ ໜໍ່ໃຫຍ່ນີ້ ໄດ້ແຕ່ເຄິ່ງໜຶ່ງ. ເອົາ ແຮ່ງເຂົ້າໃນບາດນີ້. ໜ້ອຍລົງ ໜ້ອຍລົງ ໄດ້ແຕ່ປາຍມາ ນີ້. ໂອ້ຍ ປາຍຄືກັນ. ເບິດແລ້ວບໍ່? ສາມ ໂອ້ โอ้ บ่ได้ บ่ได้ดอก หมุนหมดอะ ได้สามหน่อพี่น้อง นี่แกะ เต็มถุงเสื้อเลยเด้นี่ โอ้ โอ้ เหี่ย เหี่ย อึ๊บ เดี๋ยวเราไปทางอีกหน่อยหนึ่ง จั่งสิกลับ ได้แต่อันนี้ อ้าว มีเสย แม่นบ่ อ้าว ได้หน่อนางดินพี่น้อง ขุดดินๆ ได้นี่ ปาโธ่ ความยาวของมัน โอ้โห เอาตัวนี้ออกก่อน หน่อหนึ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้ ปาโธ่ ความยาว โอ้ บ่ได้ถือธงมา ถือธงเสื้อพี่น้องเอ้ย มื้อหน้าสิมาหาใหม่ มักหน่อยาวแนวนี้แหละ โอ้ย บ่ขาด แม่นบ่ ขาดแล้วบ่ โอ้ ปาโธ่ พี่น้อง โอ้ ขาวจั๊วะอยู่ โอ้ มันนอนอยู่จั่งซี้ ต้มกินให้แซ่บคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย ต้มกินกับน้ำแจ่วกะปิ เบิ่ง ให้ก่อน มันดีกว่า เบิดอะ ม่วนคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย มาหาหน่อไม้ มันมีแต่หน่อนางดิน เพราะว่ายามนี้มีแต่หน่อนางดิน กอนี่คือสิบ่มี ผมก็เอาก่ายกอบางอย่าง หม่องใดมันซุ่มๆ หรือว่าดินแตกๆ คันมี แน่ พ้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว แก้วแก่นแท้ท่าดี เอบ่าวลาวมันก็มานตัวนี้ตั๊ว เบิ่ง มีอีกบ่ นี่กำลังพ่นขึ้นมาตัวดินตัวนี้ นี่ นี่ ขาดเรียบร้อย นี่ ตัวนี้ก็หน่อนางมัน กำลังสิเป็นหน่อขม กำลังสิใหญ่ขึ้นมานี่ ขาวๆ ส่ำนี้ก็พอดีกินพี่น้องเอ้ย พอดีแซ่บส่ำนี้ โอ้ หลายอีหลีบ่หน่อไม้นี่ อ้าว เห็นอีกละ เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้ว เดี๋ยวค้นดีๆ ก่อน ได้กด ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ของยานี่ หน่อไงเด้อ ปาโธ่ ขาวจั่วอยู่ ไปต้มกินกับแจ่วกะปินี่ ถือว่าสุดยอดพี่น้อง นี่ขาว บางเทื่อก็เมือบางเทื่อก็สิหาต่ออีกแล้วนี่ มื้อนี้ก่อน บ่มีถุงใส่ละ กลับ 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 มาจอบเบิ่งนาพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาย่างเอาหน่อไม้เลยเนาะ เห็นหน่อไม้บาดนี่ มาจอบเบิ่งงัว ว่างัวเข้านาหรือว่าข้าวงามส่ำใดแหละ พอหว่านปุ๋ยแล้วบ่นี่เนาะ ผู้ใดมีความรู้ก็บอกแหน่ว่าข้าวส่ำนี้พอหว่านปุ๋ยบ่ 10 ปลายวันนะพี่น้องเอ้ย หากส่ำนี้คือของไอ้ดอนเนาะ หว่านได้แหละ หากมันบ่มีน้ำพี่น้อง ถ้าฝนตกมาอีกเนาะ ให้น้ำมันแบบซุ่มๆ หน่อยนึงนะพี่น้อง จั่งสิหว่าน เพราะว่าคันสิหว่านแห้งๆ แบบนี้ก็ย้านมันเหือยไป สิเอาปุ๋ยเร่งนะ แม่นบ่ หรือไอ้ดอนเว้าฮะ 46-00 บ่ แล้วก็ 18-00 ประมาณนี้แหละ ไอ้ดอนน่ะเว้าให้ฟังอยู่เนาะ แล้วว่ามันแตกกอดี มันขยายตัวดี แล้วก็ใหญ่ไวแล้วว่า ประมาณสามสอบนี่แล้ว แล้วก็สิรอบสองจั่งสิใส่ปุ๋ย ปุ๋ยหมาก โอ้ หอมๆ พี่น้องเอ้ย ข้าวว่าเอง ย่างกายได้กลิ่นหอมแบบหอม หอมโลดนะ หอมแบบข้าวโลด บางทีหอมแบบห่วยๆ ขึ้นใส่ดัง ฮอดรถแล้ว เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันพี่น้องว่าบ่าวเอได้เท่าใดเนาะ ว่าได้จักหน่อ สมกับขี้โม้อยู่บ่เนาะ ฮอดรถ นี่ โอ้ หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย แค่ว่าลองหาเบิ่งซื่อๆ บ่ได้ตั้งใจเด้นี่ โอ้ พอแกงเสยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวใส่กระสอบเอา มีแต่หน่อนางดิน ฟึบ โอ้ หลายเติบ ลมบ่อยู่นี่ ลมอยู่ ไป กลับ กลับพี่น้องเอ้ย